ตรงจุดเนี้ยร้านบอกว่าเขาเอาโลงศพอะมาล้างตรงนี้นะคะ
ใช่
เนี่ยแถวเนี้ย
น่าจะเป็นฝั่งนู้นหรือเปล่า
ก็ไม่แน่ใจเพราะเขาก็ไม่ได้มาดูนะคะเพราะเขาก็กลัวจริงๆอุ้ยอุ้ยทุกคนเจอด้วยสิ่งที่เราเจอนะคะนี่อุ้ย
เออ ตัวเมื่อกี้อ่ะที่เขาหันไปอ่ะเขาได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ จริงๆ อันนี้พูดเรื่องจริง
สวัสดีค่ะ
เปิดคลิปแต่ละที่ไม่เคยจะเหมือนกันสักที่
ก็วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กลางป่ากลางเขาแบบนี้
กลางกองฟางกองเฟืองแบบนี้
เอาจริงๆเราไม่ได้มาถ่ายคลิปเกี่ยวกับกองฟางแบบนี้หรอก
เออ
คือทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว
อะไรเนี่ย
ก็เป็นแม่เหล็กนะคะ ก็วันนี้เราจะมาทำคลิปแถวนี้ด้วย ก็คือจะเอาแม่เหล็กเนี่ยไปหาของอีก อี พี นึงโอ้โห
แล้วบอกเลยที่นี่คือ
คือมีคนบอกมาว่าที่เนี่ยเขาเคยเอาแบบโลงศพอะมาล้างตรงนี้ใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงเหรอวะก็ไม่ได้มาลบหลู่นะเอาจริงๆแต่ว่าตั้งใจมาหาของตรงนี้
เออ แล้ว ใช
แล้วพอถามชาวบ้านเขาก็เล่ามาว่าเออเนี่ยเขาเคยแบบเอาโลงศพมาล้างตรงนี้ตรงนี้แล้วน้ำมันไหลผ่านตลอดไง
่ อืม
เออนั่นแหละก็
เราขอแล้วนะเมื่อกี้ก่อนที่มาถึงปุ๊บ <laughs> เราก็แบบทำการไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์แถวนี้แบบเรามาถ่ายคลิปเราไม่ได้มาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายนะคะ
หน้าตาอย่างตัวไม่น่ากลัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรอกเดี๋ยว <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นงั้นเดี๋ยวเราไปประจำที่เลยเนาะว่าเราจะไปหาตรงจุดไหน
ให้ไปดูสถานที่ที่แบบว่าคนเขาเอาศพมาล้างก่อนเอาโลงศพอะไรแบบนี้มาล้างก่อนดีไหม
โอเคป่ะจะบอกว่าบริเวณแถวนี้ก็คือกว้างมากทุกคน
ใช่
แล้วจะบอกว่าตรงที่เรามาถ่ายเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่แบบน้ำมันไหลผ่านตลอดเวลา
ใช่ค่ะเมื่อก่อนอะน้ำใสมาก
แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันใสกว่าที่อื่นนะ
เออที่เราไปหานะคะ
เออแต่ฝนมันตกไงเออ่มันก็เลยแบบขุ่นๆนิดนึง
ใช ไปลองไปดูกันค่ะ
ตรงจุดเนี้ยร้านบอกว่าเขาเอาโลงศพอะมาล้างตรงนี้นะคะ
ใช่
เนี่ยแถวเนี้ย
น่าจะเป็นฝั่งนู้นหรือเปล่า
ก็ไม่แน่ใจเพราะเขาก็ไม่ได้มาดูนะคะเพราะเขาก็กลัวจริงๆแต่ว่าเราไม่ถ่ายตรงจุดนี้ไงเราจะไปถ่ายตรงจุดนู่นนู่นนู่น
เออ นู่นแพนให้ดู
ที่มันเป็นน้ำตกเออนั่นแหละพร้อมยัง
นั่นแหละค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
วันนี้เราจะเจอสมบัติอะไรก็รอติดตาม
ขนหัวลุกอีกให้เดี๋ยวนี้
เออกูก็สรรหาทำเหลือเกิน <laughs> ป่ะ มาทุกคนคือมาถึงจุดนี้นะคะ จะบอกว่าน้ำไหลแรงมาก
อาจจะต้องแบบพูดเสียงดังหน่อย
ใช่ เราจะเสียงดังกันนะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าที่เจ้าทางเขาจะปิดปากให้
คือแบบขอโทษทีนะคะทุกคน
เอาจริงๆนะตั้งแต่เขาเดินมาขนเขาลุกตลอดเวลา
เออมันรู้สึกแบบวังเวงแล้วมันรู้สึกแบบเย็นๆหนาวๆแบบบอกไม่ถูกอ่ะ
ใช่แล้วซึ่งพี่เมย์น่ะเป็นคนที่มีเซนส์อยู่แล้วแล้วก็ให้พี่แจงดูเออมันเป็นจริงๆทุกคนพี่เมย์เป็นคนที่แบบขนลุกตลอดเวลารู้สึกหนักๆข้างหลังจริงๆอันนี้พูดจริงๆนะคะ
เราต้องรีบหาและรีบกลับ
ค่ะแต่เราไม่ได้ทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายนะคะ
มาทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการโยนเชือกลงไปกันนะคะ
แล้วจะพับขากางเกงทำไม
เผื่อตก
อ๋อเขาจะจับไว้
ตัวเดี๋ยวตกคู่นะ
เขาจะจับไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเชือกมันพันกันว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โยนหรือยังจะโยนหรือยัง
จะโยนแล้วตัวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถอยก่อน
แล้วจะโยนเชือกลงไปทำไมวะ
ได้ถือก่อนกันไง
อ๋อเอาเชือกลงไปแล้วก็เอานี้ไว้ข้างบน
จะบ้าเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้แล้วทุกคนเราจะเอาไปฝั่งไหน
โยนไปตรงกลางเลยก็ได้
โอเคทุกคนจะโยนแล้วนะคะ
หนึ่งสอง
หนึ่ง สอง นี่ ไปแล้ว
โอ้ยน้ำน้ำแรงมาก
พี่แจบอกว่าน้ำแรงแล้วก็แม่เหล็กมันก็ค่อนข้างหนักนะคะ
โอ้ยหนักหนักโอ้ยหนัก
ได้ไหม
โอ้ยหนักอ่ะ โอ้ยตัวมันติดมันติดเดี๋ยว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 
อุ้ยมันติดทุกคนดูมันดึงไม่ขึ้น
นี่นี่เอาไงดีอ่ะ
หรือว่าเราต้องลากย้อนสอนไปทางโน้น
อันนี้มาฝั่งนี้นะ
โอเค
มันน่าจะติดพวกกิ่งไม้ตรงเนี้ย
ได้ไหม ได้ปะ
ไม่มีอะไรเลยตัวเนี่ยทุกคนไม่ได้อะไรเลย
ลองโยนอีกรอบนึง
เชือกมันยาวเกินไปว่ะถือนะห้ามปล่อยนะ อ่ะหนึ่งสองสาม ตกใจเฮ้ยเสียงมันกระทบกันแบบแรงมากอ่ะ
หาเชือกไหม
เหนื่อยกว่าไปทำที่อื่นอีกนะ <laughs> หนักว่ะ
ได้อะไรมั่ง
ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
เอาจริงๆแบบแร่ธาตุไอ้ที่มันเป็นหินผุดอ่ะมันก็ไม่ติดขึ้นมาเลยนะ
เออมันจะมีบางอย่างที่ติดพวกดินอย่างเงี้ยติดอยู่
อ๋อ
เนี่ยมีไม่กี่ชิ้นอ่ะหรือว่าตรงเนี้ยมันแรงไป
หรือว่าต้องไปข้างบนเหรอ
ลองดูไหม
เออไป
แต่จะบอกว่าฝั่งนู้นน่ะน้ำมันลึกกว่าไง
ใช่ให้ดูน้ำฝั่งโน้นค่ะ
เนี่ยทุกคนมันลึกมากไง
ค่อนข้างที่จะลึกมากๆใช่
แล้วเราต้องระวังมากอ่ะ ไม่เป็นไรเนาะเราจะทำเพื่อคนดูนะคะ
โอเคไปลุยค่ะ
มาทุกคนเดี๋ยวเรามาฝั่งนี้กัน
เราต้องช่วยกันระวังระวัง
เว้ย มันเป็นก้อนหินและน้ำค่อนข้างแรงนะคะ
ใช่
มาได้ไหม
ได้ได้
นี่เราจะโยน
ก้อนหินลื่นมาก
มันลื่นมันลื่นตัวเกาะเขาแน่น ทุกคนอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองและห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด เดี๋ยวเราจะทำการโยนบริเวณจุดหนึ่งสองสาม โว้
โอ้
วอุ้ยลึกลึก
ลึกเลยเหรอ
ลึกลึกเกือบสุดสายอ่ะอุ้ยลึกเนี่ยเอาจริงๆถ้ามันติดหินนะเราจะดึงขึ้นมาได้ไหมอ่ะ
โอ้ นั่นสิอ่ะลองดึงดู
ไม่ได้อะไรเลยอ่ะมันต้องมีสักอย่างเลยว่าที่มันเป็นเหล็กอ่ะ
ลองโยนไปฝั่งนู้นปะ
เออได้ได้อ่ะหนึ่งสองสาม
เยอะโอ้
มันมันลึกมากอ่ะน่าจะแบบท่วมหัวเลยแหละ
ท่วมค่ะเพราะว่าจริงๆอ่ะข้างบนนู้นอ่ะสุดๆอ่ะมันจะมีปลาอยู่
อ๋อเป็นพวกแบบวัดใช่ไหมปลาเลี้ยงป่ลาที่วัดเขาเลี้ยงอ่ะ
ใช ใช่
มีไหมเนี่ย ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเลยอ่ะทุกคนดูดิ
โอเคไม่เป็นไรเราจะพยายามหาให้ได้โอเคไปลุยต่อ
ไปฝั่งนู้นดีกว่า
ไป เจอไหมพี่ อุ้ยทุกคนเกิดอุบัติเหตุว่ะ
เล็บเกือบฉีกเลย
คือสายตรงเนี้ยมันบาดนะคะ
ใช่ดูดิ
ตัวไหวไหมเนี่ย
ไหวอยู่มั้งดูดิมันขาวเลยอ่ะเนี่ยตรงเนื้อเนี่ยมันขาวเลยอ่ะเห็นปะเห็นไหม
เล็บฉีก ตัวจะไว้เล็บยาวขนาดนั้นทำไมเนี่ย
เขาก็ตัดเป็นบางนิ้วอ่ะวันละนิ้วสองนิ้วก็ว่ากันไป เนี่ยสามวันก็ได้สามนิ้วเองเนี่ย
จะรอดไหมงานเนี้ยเหมือนกูต้องมาดูแลเด็กอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะอ่ะ
หนึ่ง สอง ว้าวได้ไหมสามมาเลยจ้าสามมาเลยจ้าสามมาเลยจ้า
ที่มันติดอ่ะ
อู้
เธอเดี๋ยวมันขาดนะ
ติดทุกคน ระวังระวัง
ยังอ่ะ ติดอ่ะเฮ้ยได้แล้ว
นี่ไง
ได้เลย
ไม่ได้เลยเลย
อุ้ย อุ้ยทุกคน
เจอด้วย
สิ่งที่เราเจอนะคะนี่อุ้ย
ตะปู
คือแบบอันตรายมากนะเนี่ยเพราะว่าเมื่อเช้าเพิ่งเห็นว่ามีคนมาเล่นน้ำแถวนี้
เออ
เฮ้ยอันตรายมากเนี่ยเป็นตะปูอ่ะคือเก่ามากอะดูดิสีมันแบบเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ
นี่ เป็นสนิมแล้วปะ
เออเฮ้ยแถวนี้น่าจะมีนะว่าตรงเนี้ยน้ำมันไม่ค่อยไหลแรงไง
เออใช่มาเขาเก็บไว้ก่อน
เอออ่ะเอาอีกเอาอีก ให้เขาโยนเหรอ
เออ
อ่ะเดี๋ยวลองดูอีกนะเผื่อมันมีแถวนี้นะทุกคนเราเริ่มมาถูกจุดแล้ว
เริ่มเริ่ม
มันต้องเจออะไรบ้างเลยวะอะไรที่มันเป็นเหล็กอ่ะมันติดหมดนะทุกคน
ใช่ มาไหม ได้ไหมได้ไหม
ไม่ เจออีกแล้ว
แต่ว่าเราได้เศษอะไรก็ไม่รู้
อุ้ยเศษเหล็กเหมือนกันเลยนี่นี่
อุ้ยนี่เห็นปะ
เนี่ยทุกคนมันเป็นเหล็กนะคะ ตรงนี้ก็เหล็กเนี่ยเห็นไหม
ใช่เดี๋ยวเราจะเก็บไอ้พวกนี้ไปทิ้งข้างบนนะคะ
ใช่
โอเค
อ่ะต่อต่อต่อไปฝั่งนู้นบ้าง
มา โอ้โห
มันต้องมีบ้างเลยวะ
น้ำกระจายเต็มเลยจ้ะ
อุ้ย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 แน่นแน่น แน่นแน่นแน่น
แน่อะไร มีอะไรหรือเปล่า
ไม่มี
แน่นอะไร
ก็มันแน่นอะไรไม่รู้ข้างล่างอ่ะ
โอเค โอเค เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะอ่ะโยนโยนโยน
รอบนี้จะโยนไปฝั่งนู้นบ้างนะคะ
เอออ่ะอ่ะ
หนึ่ง
สองหัวหัวตัวเอง
โอเค
ลองดูนะ
ดึงมาเลยค่ะ
อุ้ยมันติดอ่ะ
ติดก้อนหินอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อ่ะอ๋อน่าจะเป็นเสียงแบบพวกก้อนหินนั่นแหละ
กระทบกันอย่างนี้ป่ะแป๊กแป๊กแป๊ก
เออใช่ ไม่มีอ่ะเป็นจุดไหม
เอา โอเค
เราจะหาไปเรื่อยๆนะทุกคนจนกว่าจะเจอนะคะ
โอเคเดี๋ยวเราลองไปฝั่งนู้นดีกว่าค่ะ
ตรงนี้จริงเหรอ
ก็แค่ตรงนี้ตรงนี้เราจะไม่ได้ไปฝั่งนู้นเยอะ
กลัวนะจริงๆ
เราก็แค่หาไอ้ที่มันเป็นเหล็กแบบนี้แล้วก็เอาไปทิ้ง
อ่าโอเค
เอออนุรักษ์นะเนี่ยอนุรักษ์น้ำนะเนี่ย
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนจุดนะคะมาจุดใกล้เข้าไปแบบใกล้มากอะทุกคน
ใช่
เห็นไหมเห็นท่าน้ำตรงนู้นไหมคือแบบขนลุกอะคือขนลุกจริงๆทุกคนเพราะว่ามันกลัว
เขาอาจจะมีอะไรอยู่ตรงนั้นก็ได้ตัวไปหาปะล่ะ
จริงๆอยากไปมากแต่กลัวไม่เอาดีกว่าอะตรงนี้นะโยนแล้วนะ อืมคือน้ำมันแรงเนาะจริงๆคือของมันก็น่าจะหายไปหมดแล้วอะน้ำมันก็ท่วมด้วยอะ
ใช่ ที่นี่เคยน้ำท่วมนะคะ
เออ
ท่วมแบบถึงถนนเลยอ่ะ
ใช่ก็คือสูงมากอะ
ใช่
มาดูได้อะไรไหม ไม่ได้อะไรเลยทุกคน
ใช่ตรงเอาอีกรอบนึงอีกรอบนึง
ปึ๊บตัวเปิดให้หน่อย
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอีกแล้วเราจะพอแค่นี้หรือว่ายังไงดี
เอาอีกสักรอบนึงไหม
ได้ได้ได้
เพราะว่าตอนนี้เราก็ได้เศษเหล็กมาเยอะมาก
เออมันมีแต่พวกเศษเหล็กไง
ใช่
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะโยนไปเรื่อยๆมันต้องมีอะไรแหละมันต้องมีโอ๊ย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 
โอ๊ยโอ๊ยแปลว่า
เจ็บ หนึ่งสองสาม โยนดิ
หมายถึงให้เขาโยนใช่ไหม
ตัวถือ
โอเค
หนึ่งสองสาม
สาม
โอ้โหกระแสน้ำคือแรงมากอ่ะคือมันแรงจริงๆนะทุกคนคือเราโยนไปตรงนู้นอ่ะพอลงน้ำปุ๊บมันไหลอ่ะ
อืมตัว
หื
เมื่อกี้อ่ะที่เขาหันไปอ่ะเขาได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ จริงๆอันนี้พูดเรื่องจริง
ขนลุกแล้วว่ะทุกคน
แต่จะไม่มีอะไรก็ได้เราแบบอาจจะคิดไปเองก็ได้หูอาจจะฝาดก็ได้ใช่ป่ะทุกคนมันอาจจะมีแบบเสียงน้ำเสียงแรงเกินอย่างนี้ไงเขาคุยกับกล้องอยู่
โอ้ยมัน <laughs>
แบบอะไรวะเนี่ยก้อนหินติดก็ไม่บอก
ก็คือมันดูนะ <laughs> ก็มันเป็นอะไร
กับบอกกับบอกเออเออเอออยู่น่ะได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้หาอะไรเลยกูมาทำไมวะเนี่ยคือเหนื่อยมากตอนเนี้ยคือมันไม่เจออะไรเลยอ่ะคือถ้ามันเจอหนึ่งชิ้นเรารู้สึกว่าเอ้ยใจมันชื้นขึ้นมาว่ะ
เอาจริงๆป้าเขาคิดว่าเราน่าจะหาแบบริมริมมากกว่าเพราะว่าเวลาที่น้ำมันไหลผ่านอะมันก็แบบไปทางนู้นหมดแล้วไงแต่ว่าสิ่งของมันอาจจะอยู่แบบริมริมก็ได้อาจินตนาการของกูอีกแล้ว
อ่ะเอาเอาฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง
มาข้างๆไหลๆไปแบบนี้เลยตัว
ปล่อยเลยเนาะ
เออมามาตามมาแบบนี้เลยแบบนี้เลยลากมา
ลากเลยนะทุกคน
ลากมาลากมาลากเข้ามาได้ไหม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แม่ได้อะไร
ได้ ได้เงินทุกคนโอ้ยโอ้ยมันติดแน่นมากเฮ้ยมีว่ะด้านข้างอ่ะเป็นเงินเหรียญบาทอ่ะ
เงิน
โอ้ย เจ๊ง เฮ้ยทุกคนเราจะเก็บดีไหมอ่ะ
ไม่ดีกว่าเขาว่าเงินอะต้องเอาให้เขาไปเราไม่สมควรเอาเงินที่อยู่ในแม่น้ำหรือว่าในสถานที่แบบนี้เอามาดีกว่าเนาะมันรู้สึกว่ามันไม่ควรถูกปะถูกปะทุกคน
งั้นเขาโยนลงไปนะทุกคน
ทุกคนเป็นพยานด้วยนะเราได้เงินแล้วก็เราเอากลับไปไว้ที่เดิมเราไม่เอานะแต่ว่าเศษเหล็กอะเราจะเอาไปทิ้งนะ
ตัวมันมันติดอ่ะมันเอาออกไม่ได้เลยอ่ะคนมันแน่นมากอ่ะ
ขนลุกนะ หรือว่า
ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ยเนี่ยดูดิดูดิเนี่ยมันไม่ออกอ่ะพอเลื่อนมาปุ๊บแล้วมันแบบย้อนกลับอ่ะนี่
เอาถามจริง เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์แถวนี้ทั้งหลาย
ได้แล้วได้แล้ว
โอเค
เราไม่เอานะ
บอกเลยว่าขนลุกมากตอนนี้ดูดิ
เอาทิ้งนะคะทุกคนคือดูดิคือแบบ
ดูดิ อันนี้คือพูดเรื่องจริงนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีนิดนึง
งั้นเขาทิ้งแล้วนะ
อืม
เราไม่ได้เรียกว่าทิ้งเราแบบเอาคืนเขาไป
เอาคืนเอาคืน
อ่ะ
เป็นพยานนะคะ
โอเคเฮ้ยกูกลัวว่ะ
เราจบที่เพียงเท่านี้ไหมเรารู้สึกว่าไม่โอเคเรารู้สึกรู้สึกหนักๆแล้วอะ
เออมัน จริงเหรอ
อืม
โอเคไปไปไปที่รถก่อน
ดูดิขนหน้าลุกมันอะเขาไหม
เร็วๆมาที่รถก่อนเร็ว
โอเคค่ะทุกคนจากคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่หาสมบัตินะคะเราก็ได้เศษเหล็กมาเนาะ
นี่เป็นพวกเหล็กอะคือเมื่อไหร่เราจะเจอแบบของมีค่าบ้างวะ
เมื่อกี้ไงเอาปะล่ะ
คือแบบถ้ามันเป็นสถานที่อื่นอะก็อาจจะเอาไงแต่คือแบบตรงเนี้ยคือมันมีเรื่องเล่าแบบคือมันไม่ใช่เรื่องเล่าอะมันเป็นเรื่องจริงอะ
เออ มันเป็นเรื่องจริงค่ะ
เออนั่นแหละก็คือไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาต้องมาล้างโลงศพกันตรงนี้คือเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่เนาะแต่เมื่อก่อนเป็นที่เที่ยวนะคะแบบช่วงสงกรานต์อะไรแบบนี้เขาก็จะมาจัดกิจกรรมจัดงานที่นี่แบบสถานที่แบบรำวงอย่างนี้เลยนะตัวสนุกมากมีแบบมวยน้ำอย่างนี้ก็มี
อ๋อ อ๋อมวยทะเลอย่างนี้เหรอเฮ้ยเขาว่านะคือมันอาจจะเป็นเพราะว่าคนอ่ะอาจจะไม่ค่อยมาเล่นน้ำตรงนี้เยอะแหละของก็เลยแบบไม่ค่อยมีอ่ะ
เออ ใช่แล้วก็น้ำท่วมด้วยไง
เออใช่แล้วคือบริเวณตรงเนี้ยคือกว้างมากทุกคน
ใช่
ดูดิ
มันล่มลื่นมาก
นั่นแหละก็เลยคิดว่าถ้าน้ำมันท่วมอ่ะคือของมันก็คงจะกระจายไปหมดแล้ว
ใช่แล้ว
เออได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะพวกพวกเหล็กอะไรเงี้ย
อืม มันก็ตื่นเต้นดีนะคะ
เออเวลาเจอของหนึ่งชิ้นนะมันตื่นเต้นมากเว้ย
ใช่รู้สึกภูมิใจ แต่ว่าของพวกนี้เราจะเอาไปทิ้งถังขยะนะคะ
ใช่เพราะว่ามันเป็นพวกเหล็กเผื่อแบบมีคนมาเล่นน้ำเงี้ยมันก็
Okay.
ใช่
อาจจะแบบเป็นอันตราย
ใช่แล้ว
เนาะแล้วก็เราขออภัยถ้าเรามาถ่ายตรงนี้หรือว่าใครที่ดูอยู่นะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอเค
ถ้าคลิปนี้ถึงล้านวิวเออก็ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางแถวนี้ด้วยโอเคก็ใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe เราด้วย
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ไปแล้ว
เฮ้ย ไอ้บ้า
โอเคทุกคนคือเมื่อกี้นะคะเรากำลังจะกลับกันแล้วเว้ยแล้วพอขยับรถปุ๊บนี่สิ่งที่เราเจอนะคะคือมันคือมีดนะคะ
มีดแบบพกพา
เออหุย
อุ้ย
โหทุกคน
แหลมด้วยอันตรายมากเลยนะเนี่ย
ใช่เนี่ยเราขอลองดูดิว่ามันคมไหมอ่ะ
อุ้ย อะไรอีกอะ
เฮ้ย
อ้าว ตาฝาด
เอาไอ้บ้า <laughs> อุ้ยมันคมนะมันคมนะปักเข้าไปได้เลยนะเนี่ยดูดิเฮ้ยทุกคนอันตรายมากเลยนะเนี่ย
เออ ใช่แล้วถ้าสมมุติว่าเราเอาแม่เหล็กมาดูดอะ มันจะดูดปะ
อ่ะลองดูเดี๋ยวเก็บใบมีดก่อนอ่ะลองมันจะดูดไหมดูดทุกคนเอาจริงๆมันอาจจะเป็นเพราะว่าน้ำมันท่วมก็ได้นะเออก็ไม่แน่เราไม่รู้นะคือเราย้ายรถปุ๊บแล้วมันเจออ่ะคือเราปิดคลิปไปแล้วด้วยอ่ะ
อืม ใช่ ใช่ แล้วก็อาจจะมีแบบวัยรุ่นอย่างเงี้ย
เออ
เออ แล้วก็นี่นะคะ เป็นเศษขยะที่พี่มิลินกำลังจะเก็บเอาไปทิ้งด้วย
ใช่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้เราจัดการเองเนาะ
โอเค
โอเคงั้นไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย